หนูจับแน่นๆนะลูก
เออว่าแพะกับแกะอยู่รวมกัน
มาแล้วบัวคำเออบัวคำอ่ะทองคำชอบกิน
ก็ยาวเอาสามทีบอก
อัปเดตหน่อยค่ะแพะกับแกะอยู่ด้วยกันได้นะคะน้องจับแน่นๆไม่เป็นไรให้มันกินเลย น้องจับแน่นๆ <laughs> มาแล้วน้องแกะกับน้องแพะลุมดูหน้าแล้ว <laughs> ไม่ไม่กินละ เห็นไหมแกะกับแพะโอ้โอ้น้องอย่าเดินไปหามันมันจะหนีให้มันมาหาเราเองลูก มันยังไม่คุ้นชิน แกะกับแพะอยู่รวมกันได้นะคะ เมื่อวานปล่อยแล้วพอมันขึ้นไปข้างบน อยากนอนห้องไหนก็นอนเอาแพะไปนอนห้องแกะแกะไปนอนห้องแพะ อุตลุดไปหมดเลย <laughs> ดูหน้าเป็นไงแรงมันเยอะไหม
แย่รู้แน่ก่อน รู้แน่ให้แกะกันอันนั้นแกะนะรู้แน่
ว้ายน้องไปจับสิ อ๋อไม่ได้ละเดี๋ยวรอมันร่วงก่อน
มันยังไม่คุ้นเคย
มันกินหมดเลย ดูหน้าโดนแย่งกินแล้วโอ้น้องจับตรงใบให้มันมันไม่กินก้าน
เอายาให้มันกิน
ทำไมไม่น้องไม่จับล่ะน้องกลัวเหรอ อะ มาเลยคุกกี้ เร็วเร็ว
บอกชื่อมันด้วย
อ้าว ตัวนี้ชื่อตัวนี้ชื่อมิลกี้ มิลกี้นะคะ ตัวนี้ชื่อมิลกี้ค่ะ เอาเลย เอาเอากินแล้วเอาเลย เอา กินให้หมดนะ อ่ะโทนี่ลุงโทนี่
นี่อ้อย
จ๊ะ
ดูดูนะมึงนั่งจะลงอยู่นั่งจะแค่มามา
เออมันอยู่ข้างบนเลย ดูตัวนี้มันอยู่ข้างบน
ว้าย นี่อ้อยมันขี้นี่
ใช่มันขี้ลูก อร่อยไหม ก็มันเข้ามาได้แล้วจะเข้าอย่างห้องนั้นละลูกห้องใหญ่มีปลาเลอะปะเตอนั้น อุ้ย ห้องแคบอ่ะนะ ไปไปกินหญ้าเลยลูกไปกิน มาให้จับ
ไหนทางจับ
ฮะ
ทางนี้หรือเปล่า
ที่ให้จับเหรอมันต้องขึ้นบนคอกก่อนลูกมันกินเราอย่าไปกวนมันลูกมันก็ชอบมันกินก่อน เวลามันกินเขาไม่ให้มันไม่ชอบให้ใครมากวน
ดี
อืม
ยังมาอยู่
นั่น เราต้องขึ้นไปจับมันข้างบน มานี่มิวกี้มานี่ดูหน้าอย่าเดินไปทางโน้นมันก็จะวิ่งนะ <laughs>
ต้องอยู่ข้างล่างเลย บาลำไยให้มันก็ได้ ไม่อ้อยเด็ดบาลำไยไม่อ้อยเด็ดบาลำไยให้มัน ไม่อ้อยเด็ดให้ได้
โอ้ยบุฟเฟ่กระถินนะคะ กินอีกแล้ว
แม่อ้อยแม่อ้อยขอเด็กอังแม่ขอเด็กปลาลำไยให้น้อง
ฮะ
แม่ขอเด็กปลาลำไยให้น้อง
ขอเด็ดใบลำไยให้น้อง น้องจะไปให้อะไร
ให้แพะ
ให้แพทย์เหรอ
ให้ชาวี่
อ๋อ ให้ชามี่เหรอ อ่ะ
ให้ชามี่ให้ชามี่ชอบกิน
อ่ะ นี่นี่นี่พี่บัวทองนี่ก็ชอบกินเนี่ย
ที่หูทงนี่ก็ชอบ
น้องอยู่เฉยๆ น้องค่อยๆเดินเข้าไป มันยังไม่คุ้นเราเห็นไหม นี่ใบลำไยก็กินนะ มาแล้วบัวลอยก็มากิน ใครอีก โอ้ บัวหิมะก็มา ต้องจับแน่นๆนะลูก เดี๋ยวมันดึงแรง โอ้ มันไม่ได้กินใบลำไยหลายวันแล้วมันชอบกินนะเนี่ย สงสัยมันจะคิดถึงใบลำไยนะลุงเนาะ กินไหม คิดถึงลูน่าไหม ลองถามสิ ลูน่าลองถามสิ บัวหิมะกินแล้วกินให้หมดลูก มันไม่พอใจมันจะไปยื้อเองเหรอ
ว้ายแม่อ้อยแพ้ตัวนั้นลงไปปุ่น
ไม่เป็นไรลูก ไปไหนบัวทอง ดูสิดูน่ะ มันไปกินคาต้นเลยนะบัวทองอ่ะ <laughs> โอ้โห มันขึ้นกินใบลำไยอ่อนนั่นเลยอะ อร่อยไหม โอ้โห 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 โน้มกันแล้ว เอาแล้วครับ แพะคิดถึงใบลำไยครับ ไม่ไม่เป็นไรลูก เออ ปล่อยมัน เอาละขึ้นกันใหญ่แล้วครับ ขึ้นกันใหญ่แล้วครับ ชอบปีนป่ายนะครับ เอาเข้าไป เอาละครับ ช่วยกันครับ สู่เขานี่นะหายกันแต่ว่าขนาดต้องกันนะเนี่ยดูมันขึ้นดิ
ไหน
น้อง
ไม่เอาอย่างไหนใช่จะวันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
หืม เนี่ย
อันนี้ก็
คือต้นใหญ่
เออ
ไม่ใช่ก่อน
ยังยังไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่
อันไหน
ตัวนู่นที่มันกินนู่นน้องอย่าไปจับมันมันกำลังกินอยู่ ดูมันปีนสิ เอา เอา ดูมันขึ้นดิเอา ทำไมพวกเธอโซนกันจังเลย บัวหิมะ บัวหิมะรั้วแม่ก็พังหมดแล้วกันลูก อ๋อโอ้โอ้ยออกมาได้ไหมเนี่ยเอาเอาเข้าไป นี่เรามันกำลังจะมาลูกมันกำลังจะมามันห่างหลังให้หนูอ่ะหนูให้มันกิน มิวกี้ มิวกี้กินใบลำไยไหมกะ
ที่นะฮะ
ดูสิดูบัวหิมะสิไปขึ้นรั้วนู่น เอาดูบัวทองสิขึ้นต้นไม้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดูมันซนเอา บัวทอง มันไม่ได้กินใบลำไยหลายวันนะคุณ มันขึ้นก้าลำไย
เอา
อืม เอาเข้าไปลูกอ่ะ